เช้าวันนี้นะคะ น้องนิวตันก็งอแงนะคะ อยากเที่ยว ตื่นเช้ามาก็อยากเที่ยวเลยนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงมานี่เลย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเที่ยวชั้นแปดนะคะ เอาเข้ามา โอเค เข้าไปเที่ยวชั้นแปดกันนะคะ ไม่เอาผ้าออกนะลูกนะ ดีใจ ดีใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดก่อนจัดใหม่อ๋อหลุดหลุดเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดแล้วลูก โอเคเชิญครับ มา มานี่เลย โนโนนะโนโนครับ มานี่เลย ไปเร็ว โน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 ไม่ใช่ห้องเราค่ะ ขอโทษค่ะ ไม่ใช่ห้องเรานะ เพราะว่าตำแหน่งห้องมันมีตำแหน่งเดียวกันนะคะ น้องนิวตันก็เลยคิดว่าเป็นห้องตัวเอง ตันครับ มาเร็ว วิ่งหนีแล้ว จะวิ่งกลับมาไหม มาเร็ว ก็ มาแล้ว นานๆนะคะ น้องแนนก็จะพาน้องนิวตันมาเที่ยวตรงนี้นะคะ เชิญครับ มาแล้ว บรรยากาศดีครับผม <laughs> วิ่งกลับไปเปิดประตูใหม่ อันนี้ก็คือจะเป็นชั้นดาดฟ้านะคะ อ่า เป็นส่วนอยู่ในชั้นแปดนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผ้าปิดปากร่วงแล้วลูก นี่นะคะ เป็นส่วนอยู่ในชั้นแปดนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนขึ้นมาหรอกนะคะ นานๆก็จะมีที เอาเอาเป็นไรล่ะลูก ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ต้นไม้ตรงนี้เขาเอามาจากตรงร่องนู้นนะคะ เขาเอาออกมาน้องแนน เห็นเขาวางไว้นานมากแล้วแหละ มาแม่เก็บดอกไม้ให้ครับ จีจี นี่นี่นี่ เจ๊เจ๊ สวยไหมลูกดอกไม้ฮะ ได้ดอกไม้แล้วหนีแล้วค่ะ นิวตันกลัวเสียงนะคะ เสียงที่หน้าคอนโดเขาทำของอยู่นะคะ น่าจะเหมือนสร้างตึกหรือสร้างอะไรสักอย่างนะ มันก็เลยเสียงดังมาก ไม่เอาด้วยแล้วหนีแล้วนะคะ ปกติเขาจะชอบขึ้นมาเล่นตรงนี้นะคะ แต่นี่ไม่เอากลัว เรานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้ลูกเนี่ย เห็นไหม นั่งคนละฝั่งกัน ครับ ใช่แล้ว สนุกไหมลูก สดชื่นไหม ตื่นมาก็ไม่รอป๊าป๊าเลยนะคะป๊าป๊ายังยังยังปวดหัวอยู่ตื่นเช้านะคะ ก็เลยเหมือนนอนไม่อิ่ม ก็เลยปวดหัวนะคะ น้องแนนก็เลือดกำเดาไหลแต่เช้าเลยนะคะ เครียดสะสมหลายๆอย่าง ทำอะไรเหรอหือโนโนนะลูกนะปลั๊กไฟนะ ก็บางวันนะคะ น้องแนนก็จะพาขึ้นมาข้างบนนะคะ แต่ก็ไม่ได้ให้มาทุกวันนะคะอาทิตย์ละสักสองครั้งนะคะ แล้วก็พาไปว่ายน้ำอาทิตย์ละครั้งนะคะ ในชั้นสองก็มีสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะพาไปว่ายน้ำอาทิตย์ละสองครั้ง อาทิตย์ละครั้ง แล้วแต่โอกาสนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เขาเล่นน้ำเล่นน้ำเยอะ <laughs> สุดหล่อเอ้ย <laughs> เป็นไรอ่ะลูกฮะ ได้ดอกไม้คือไม่ปล่อยเลย ก็นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ยามเช้านะคะ พาน้องนิวตันมาเที่ยวนะคะ ข้างบน ก็อากาศก็ดีนะคะ แต่ตอนเย็นก็ดีนะคะ เพราะว่ามีมีนกมีอะไรบินมานะคะ มาเกาะมานอนอยู่แถวต้นไม้แถวนี้นะคะ ก็บรรยากาศก็ดีนะคะ ก็จะพาน้องนิวตันมาเที่ยวด้วยนะคะ เนื่องจากว่าที่นี่ไม่สามารถที่จะออกไปเที่ยวข้างนอกได้นะคะ น้องแนนก็เลยพามาตรงนี้ ยิ้มใหญ่เลย ก็แล้วแต่โอกาสนะคะ บางโอกาสก็ได้เล่นน้ำ บางโอกาสก็ได้ขึ้นมาเล่นบนสวน บางโอกาสก็เล่นตรงโรงจอดรถนะคะ ก็วิ่งเล่นได้นะคะ เพราะว่ารถไม่ค่อยเข้าออกเยอะนะคะ ก็วิ่งเล่นได้ไปมาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็น้องนิวตันขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวน้องนิวตันต้องไปกินข้าวแล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีคลิปอะไรก็ติดตามไว้ด้วย เอายังพูด สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย อ่าบ๊ายบายจุ๊บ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 บ๊ายบายจุ๊บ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  เออจุ๊บเอาอ่าจะเลย อ่าป๊าป๊าอยู่ห้องอ่ะลูก เรียกหาป๊าป๊าแล้วบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ค่ะ